สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมเลคนดีคนเดิมนะครับ วันนี้นะครับในที่สุดนะครับ ผมผ่านโหมดยากของ Summer Event แล้วนะครับจากที่เห็นเมื่อกี้ผมเปิดไปแป๊บหนึ่งนะลองพอดูนะครับ ว่าเป็นโหมดยากเนาะครับโดยเริ่มมานะครับ วันนี้ผมจะมาสอนแบบละเอียดเลยนะครับ โดยตัวละครที่แบกผมมาก็คือโทจินะครับโอ้โหยอดตัวละครจริงครับมันโหดมากนะตอนแรกผมนึกว่าเอ๊ะมันจะสู้อาคาอินุได้หรือเปล่าครับ สรุปมันแซงเลยนะครับ เก่งมากนะครับ โอเคครับเริ่มมาแล้วก็ wave สองระวังเอตรงนั้นนะครับระวังตัวเงิน แล้วก็โดยที่ผมจะไม่ auto skip เลยนะ ผมจะกด skip สดทุก wave เลยนะครับ ลองเอตัวที่สองตรงนี้นะครับ แล้วก็มาวางอาคาอินุตรงนี้นะ แนะนำให้วางตามผมเป๊ะๆเลยนะครับ ส่วนที่แบบว่าเออแบบ unit มันหลุดตัวสองตัว shield แตกเนี่ย พยายามทำให้ shield เราแบบว่าไม่แตกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราแบบถ้าเกิด shield เรามันเหลือน้อยๆเนี่ยแล้วคอโคไดมันยิงแล้วบ้านเราแตกนะครับ ผมเคยมาแล้วนะครับ จากนั้นก็พอนี่ครับ ก็ wave สี่ก็มาวางตรงนี้ครับ แล้วก็วาง เอ เดตรงนี้นะครับ ส่วนตัวตังที่วางตรงนี้ก็เพื่อให้แบบว่าบอสมันมาประสานตัวตังเรานะครับเนี่ยแล้วเราก็ไม่ทำอะไรแล้วครับอัพอาคานุอย่างละขั้นนะครับ ก็ทีนี้ก็มาอัพตัวตังอย่างละขั้น แล้วก็อัพตัวตังสองตัวให้เป็นขั้นสามนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะมาสอนละเอียดเลยนะคลิปนี้ แต่ก็แนะนำให้ไปลองเล่นแบบเล่นเยอะๆก่อนนะครับ จะรู้แล้วก็มาอัพอาคานุนะครับสองตัวนี้นะครับ ตรงเลนเอ่อเลนกลางกับเลนซ้ายครับแล้วให้เป็นขั้นสองแล้วปรับ strongest นะครับ อันนี้จะเล่นได้แค่ห้องห้องส้มเนาะก็คือแดงตีแรงนะครับ จากนั้นเรามาวางเอเดไว้ตรงกลางตัวหนึ่งนะครับ ผมก็รอวางตรงนี้อีกตัวหนึ่งและจากนั้นนะครับให้ดูนะครับ ถ้าเกิดอาไคนุเราตีตัวบอสนะครับสักนิดหนึ่งเราปรับกลับเป็น first เลย ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ปรับ strong ไว้แล้วก็ปรับเป็น first อันนี้มันมันจะหลุดไปตัวหนึ่งนะ ผมรู้สึกใช่ครับเพราะว่าผมกดช้า จากนั้นครับให้เรากด skip wave นะ แล้วก็อัพตัวขั้นตัวที่สองเนี่ย หรือตัวเลนซ้ายให้เป็นขั้นสามนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายให้เป็นขั้นสามเหมือนกัน แล้วก็อย่าลืมนะครับ ตอนแรกเราปรับเป็น first นะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาปรับเป็น strong ตรงนี้นะครับ แล้วพอมันบอสเลือดเหลือสักหมื่นหนึ่งเนี่ย แล้วก็ปรับกลับเป็น first นะครับ โอเคตอนนี้ระหว่างนี้ผมก็อัพตัวตัง ให้เป็นขั้นสามหมดแล้วเนาะ ก็ พอขึ้น wave เจ็ดเนี่ยผมก็จะอัพเมื่อกี้ที่ผมอัพตัวตังแล้ว skip นะครับเพื่ออัพ เอส ให้เป็นขั้นสองเนาะจะได้ช่วยตีตัว powerful สองนะครับ โอเคจากนั้นนะผมแนะนำนะครับพอ เราอัพ เราอย่างนี้เราเราระหว่าง wave เจ็ดเนี่ยจะขึ้น wave แปดนะครับเราปรับอาไคโนเป็นตี strong นะครับแล้วอัพเป็นขั้นสาม ทีนี้ผมก็จะมารออัพตัวตังแล้วค่อย skip wave นะครับถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้เนิ่นๆไม่ skip ไปเลย เดี๋ยวช่วง wave ท้ายๆเดี๋ยวผมบอกนะครับว่าทำไม นะครับอันนี้ผมก็มาอัพตัวตังก่อนแล้วก่อนค่อย skip เนาะ เพราะผมเห็นแล้วอ่ะมี powerful สามนะครับ ผมก็จะอัพตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ skip นะครับแล้วก็ อัพ S เป็นขั้นสามเลยครับมันจะได้ตีตัว powerful สามได้ ส่วน wave ต่อไปจะเป็นตัวบอสที่เป็นตัวโคนนะครับ เราก็รอไปนะครับ โดยระหว่างนี้นะครับผมจะมาวางหนวดดำนะโดยที่ผม เล็งอันนี้ที่ผมวางนะนะเพราะผมเล็งนะครับให้มันได้มุมที่ดีที่สุดนะ เพราะว่าวงสีฟ้าเนี่ยมันก็คือประมาณวงที่หนวดดำตีนะเพราะเราจะอัพหนวดดำสักสามขั้นนะครับ โดยที่อันนี้วงฟ้าเนี่ยมันจะไม่บวกระยะยี่สิบนะครับของการที่เราได้นะครับมันก็จะวงใหญ่กว่านิดนึง ความจริงตรงนี้อัพตัวตังก่อนได้นะค่อยกด skip อันนี้ผมเล่นพลาดนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับนิดหน่อย หลังจากนั้นครับก็ ก็จะอัพหนวดดำทุกตัวนะ ให้เป็นขั้นสองนี่ผมก็ดูว่าผมจะอัพอะไรดี ก็เออก็เออในในเมื่อจะตีบอลนะครับก็อัพไคนุขั้นสี่ ตรงนี้ก็โอเครอปล่อยมันตีบอสไป แล้วก็อัพตัวตังนะครับ ก็ ชิลนะครับ โอเค อันนี้ด้วยความที่ผมแลบมาเยอะมากนะครับแบบว่าใช้เวลาเป็นสิบ ชั่วโมงกับมันเลยนะครับ ก็ตั้งแต่ก่อนที่มันเอาออกเนาะแล้วมันก็เอากลับมา ก็มานั่งเล่นครับ อันนี้ผมก็รออัพตัวตังเนาะแล้วค่อย skip wave โอเค เรา skip แล้ว หลังจากนั้นครับให้อัพ เอ เป็นขั้นสี่นะก็จะได้ตีตัวแอร์ไว้นะครับ ถ้าอัพถ้าอัพไปถึงขั้นสี่เนี่ยบางทีมันตีตัวแอร์ไม่ทันนะผมลองแล้ว นะครับแล้วก็เราจะมาเริ่มวางโทจิกันหลังจากเราฆ่าบอสเสร็จครับ อันนี้ให้เราดูวงสีฟ้าได้เลยนะเพราะว่าเราจะอัพถึงแค่ขั้นเกือบสุดท้ายนะครับ มันจะบวกระยะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะคล้ายๆวงของ สีน้ำเงินพอดีสีฟ้าน้ำเงินนั่นแหละ อันนี้ผมก็จะอัพโหนดดำไปขั้นสามเนาะ ก็มาอัพอาไคนุนะครับขึ้นขั้นห้า ผมก็มาวางโทจิเหมือนเดิม นี่แบบผมไม่พอใจนะผมเอามาวางใหม่ ก็พยายามดูดีๆนะครับหรือวางตามผมก็ได้นะ เนี่ยก็วางตัวนี้ไป แล้วโทจิอีกตัวเราก็จะวางตรงนี้ครับ นี่ผมเล็งนานมากเลย นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็มาอัพโทจินะ โดย ก็ไม่มีอะไรมากครับก็อัพอัพไปเลย หลังจากนี้ก็จะไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะบอกว่าเป็นทริคว่าจะทำยังไงอะไรยังไงนะครับ โดยคลิปนี้ผมจะไม่เร่ง speed เลยนะ ว่าจะให้ดูอย่างละเอียดเลยนะครับ นะครับจากนั้นเราก็มาปรับ S เป็น last นะ เดี๋ยวเอาจริงก็ปรับ first ก็ได้นะแล้วค่อยปรับเป็น last ตอน wave ยี่สิบนะครับ เนี่ยก็กด skip รัวๆได้เลยนะจริงๆเพราะว่าโทจิมันโหดมากนะครับ เอออันนี้ผมลืมอัพ เอ็ก เอ็ก ที่เป็นขั้นสามนะครับ ก็ลืมเลยก็ค่อยมาอัพขั้นตอนนี้ก็ได้นะครับ อัพประมาณ wave สิบหกเนี่ยยังไม่สายเท่าไหร่ ครับบอสคอโคไดก็มาเลนนี้เนาะ แล้วก็หนวดดำตัวที่สี่นะครับส่วนใหญ่ผมจะวางตรงนี้นะ เพราะว่ามันมันจะได้ slow ได้นะครับแล้วตอน wave ยี่สิบเนี่ยมันจะได้ slow บอสแล้วเราค่อยมาดูทีหลังแล้วก็อย่าลืมปรับเป็น strongest นะ เพราะว่าเวลาโทจิตีเนี่ยสมมติว่ามัน slow ตัวแรกโทจิตีแล้วมันก็จะเปลี่ยนเป้าหมายไปโทจิตีให้ตัวแรกเลื่อนรถอ่ะมันก็จะไม่ไม่ใช่ strong ละมันก็จะเปลี่ยนเป้าหมายนะครับ เฮ้ยสาระไม่มีสาระ นี่ก็ไหวชิวนะครับ ผมก็มาปรับ A เป็น first เพราะว่าดูมันไม่ไหวแต่ก็จริงๆก็ไหวนะไม่ต้องไม่จำเป็นต้องปรับนะ เนี่ยฮะสิ่งที่ลืมครับ S ตัวที่สี่นะฮะ คือถ้าไม่ลืมก็ไม่ไม่น่าต้องมานั่งปรับไปปรับมานะ หลังจากนั้นนะครับให้อัพอาไคนุนะครับที่ขั้นหกอ่ะขั้นตีลาย เห็นไหมผมปรับกลับแล้ว นี่ผมก็มาพากย้อนหลังเหมือนเดิมนะครับ ว่าให้เล่นไปให้เล่นไปพูดไปนี่บางทีมันแบบ มันไม่ได้นะ หรือบางทีผมก็นั่งเงียบๆนะครับแต่ในคลิปอาจจะมีเสียงผมบ้างนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ปิดไมค์ตอนอัดนะ เนี่ยเห็นไหมชิวๆเลยครับ หมดแล้วครับ ออนเว็บสิบแปด สิบเก้าก็น่าจะแป๊บเดียวนะ แล้วพอเราอัพ โทจินะครับเกือบขั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยแล้วก็อัพเอ่อ ไฟนุเนี่ยขั้นตีลายนะครับเราไม่เราเก็บตังค์ไว้ครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าสาเหตุว่าทำไมเราต้องเก็บตังค์นะครับ ผมก็จะวางเอเด็กตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ มีเหตุผลอยู่เหมือนกันทำไมวางตรงนั้นนะครับ โอเค นั้นแล้วก็ปล่อยแล้วครับไม่ต้องไปทำอะไร โอเคนะครับพอใกล้ wave ยี่สิบเนี่ยเราอย่าลืมปรับเป็น speed หนึ่งนะแล้วก็หายใจเข้าลึกๆครับ เดี๋ยวช่วงนี้แหละที่เราต้องแบบว่า แบบว่า ตัดสินใจให้ไวนะครับทำอะไรให้ว่องนะครับแล้วตรงเนี้ยเราจะมีเงินประมาณ สามหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น นะครับให้ทุกคนอย่าเพิ่งทำอะไรครับ โอเคอันนี้ผมมาอัพเอ็นเด็กนะครับเพื่อ slow มอน powerful นะครับ slow หมดเลยตรงนี้ โอเคแล้วผมคลิกที่ตัวโทจิแล้วนะตอนแรกนะครับผมจะพยายามไม่ฆ่าตัวโคนนะ แบบว่าอยากให้ตัวโคนอ่ะมันแบบเดินเข้าบ้านไปเลยแต่คิดไปแต่ก็ดูนะครับ ดูสภาพนะครับมันน่าจะตายพร้อมตัวอื่นนะก็เลยอ๋อ หายละก็เลยปล่อยมันไปครับแล้วผมก็ปรับตีลาตี first ตีลาตี first นะเพื่อกระจายเลือดนะครับ การที่ผมไม่อัพโทจิขั้นสุดท้ายเนี่ยเพราะว่าพออัพโทจิขั้นสุดท้ายเนี่ยมันจะสูญเสียสถานะเลือดไปนะครับ ทำให้ damage เราหายไปเยอะพอสมควรนะ ปรับตี first นะ โอเคครับแล้วก็ตรงนี้นะครับถ้าเกิดเราเห็นตัวไหนของเรานะฮะเห็น X Deck หรือหนวดดำเราโดน stun นะให้วางขายใหม่ทันทีนะครับ เนี่ยอย่างผมเห็นอ่ะโดน stun ผมวางปุ๊บ แล้วก็ผมมาวางตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าเรา slow เสร็จแล้วนะแล้วผมกลับมาดูตรงนี้นะครับ กลับมาดูโอเคมันจะไหวนะครับไม่มีตัวไหนโดน stun นะ พวกนี้บางทีก็เป็น อาร์ เอ็น จี stun นะ ก็แล้วแต่นะครับก็ ต้องเล่นหลายๆรอบหน่อยเออผมบอกไม่ได้เหมือนกันว่าต้องทำยังไงฮะ ก็เล่นหลายๆรอบหน่อยนี่ผมก็ปรับไอ้พวกนี้กลับมาเป็น first นะเพื่อ burst ตัวหน้าตายครับผมก็ขายนะครับขายเด็กมาวางใกล้ๆนะครับ ผมเห็นแล้วโอเคมาผมก็เปลี่ยนที่อาไคนูนครับมาเพื่อตรงนี้ ดำก็ ยังตีได้อยู่นะครับก็ปล่อยไปแล้วเราไปดูเลนนู้นครับ หนวดดำโดน stun นะครับ อันนี้ slow ได้อยู่ครับ นี่ผมในใจผมคิดแหละเชี่ยมันจะผ่านแล้ววะมันจะผ่านแล้ววะ เพราะว่า อันนี้ผมยังไม่เคยผ่านเลยนะนี่ผ่านรอบแรกนะครับ เนี่ยผมก็เปลี่ยนนะครับก็ดูนะครับอันนี้ยังตีถึงอยู่ ผมก็รีบกลับไปดูนะแต่ก็โอเค ผมก็เนี่ยใจผมโล่งโล่งมากนะครับตอนนี้ฮะ โล่งสุดๆนะครับ ดูดิโลกทำอะไรไม่ถูกนะครับ เนี่ยให้ทุกคนนะวางพยายามวางขายโนดดำกับขายตัวตังให้หมดเลยนะ ตกใจเสียงอะไรวะ โอเคกลับมาต่อนะทุกคน ตกใจเมื่อกี้เสียงอะไรไม่รู้นะฮะ แล้วก็มาวางพยายามวางโหนดดำกับ เออตัวตังให้หมดเลยนะขายให้หมดนะระวางเพื่อแบบมันจะได้สตันนะ จากนั้นเราก็เอาอาไคนุนะฮะไปทำลายกล่อง นี่ผมก็มาไล่ขายตัวแล้ว เราเอาอาไคนุมาทำลายกล่องนะอันนี้ก็โทจิก็ได้นะ จริงอาไคนุขั้นห้าก็พอนะ แต่ผมแบบลกไงไม่รู้ทำอะไรเลยดูดิ อันนี้ก็มาดูเลือดนะเห็นไหมไอตัวนี้มันขั้นห้ามันก็จะตีแตกนะฮะ เอาวางเอสช่วยหน่อยนึงนะฮะ ที่ให้ทุกคนเก็บตังค์ตอนเวฟสิบแปด สิบเก้านะครับเพื่อเราเอามาขายวางขายวาง ในกรณีที่โทจิหรืออาไคนุเราโดน stun นะครับซึ่งเกมเนี่ยเหมือนผมจะโชคดีฮะที่ไม่โดน stun มันเลยดูผ่านง่ายๆเนาะ แต่ตอนแบบทุกคนไปเล่นมันอาจจะยากกว่านี้นะครับ โอเคครับ นี่ผมก็ดูแล้วอ่ะโอเค ตีถังหมดแล้ว ก็เตรียมมาวางนะครับ โดยโทจิตัวตรงกลางเราไม่ต้องขายนะเพราะว่ามันตีถึงนะครับ เอสก็เหมือนกันนะโอเคอาไคนุตัวนี้ก็ขายเลยครับเราตีถังเสร็จแล้ว ที่ผมบอกว่าให้พยายามอย่าทำโล่แตกนะเพราะเห็นไหมเห็นไหมบอสเขาก็ได้มันจะยิงบ้านเรานะครับถ้าเกิดเราโล่เหลือน้อยเนี่ยเหลือหนึ่งเหลือแบบหรือไม่เหลือเลยเนี่ยบ้านเราแตกก่อนนะครับ บางทีเราเคลียร์ถังแล้วเคลียร์บอสไม่ทันนะครับ ผมก็พยายามวิ่งดูนะครับตัวไหนเรายังไม่ขายไหมนะครับ ตังเรามีจำกัดนะฮะตอนนี้ตังเราหมดแล้วครับ ก็เห็นโนดำกับโทจินะฮะ โอเค นี่ผมเห็นนะว่าเปิดมันขาด แปดพัน อัพนะโอเค โอเคครับก็เราผ่านครับโอ้โห แล้วดูครับสิ่งที่ผมพยายามมานะครับสิบห้า ยี่สิบเจ็ดมัน drop คอโคไดให้ผมครับ โอ้คือแบบ ผมแบบตอนนั้นอะผมแบบน้ำตาไหลเลยแบบว่า ความพยายามของผมนะแล้วมันก็ drop ให้ผมนะก็รู้สึกแบบคุ้มนะ ที่พยายามนะครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการโซโล่โหมดยาก Summer Event ของผมนะครับสำหรับใครที่ช่วงนี้ไม่มีอะไรทำนะครับแบบขี้เกียจเล่น Tower ขี้เกียจเล่น Trial นะครับอยากมาเล่น Summer หา Crocodile นะหรืออยากแบบเอ้ยโชว์เท่นะว่าเราผ่านได้นะครับ นี่ครับเอามาเล่นตามผมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมเลขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมทำอะไร สามารถเมนพูดคุยกันได้นะ เดี๋ยวผมจะไปคุยด้วยและตอบด้วยทุกเมนเลยนะครับ ตอนนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกัน ไปจ้า